กรณีที่ทางรัฐบาลได้มีการประกาศยกระดับ 5 จังหวัดให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ซึ่งส่งผลต่อการเดินทางเข้าออกพื้นที่ แต่ว่าก็มีประชาชนบางส่วนนะครับที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางเข้าออกข้ามรอยต่อเขตจังหวัดนะครับ ก็ต้อง มีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากขึ้นนี่นะครับ 5 จังหวัดก็คือสมุทรสาครชลบุรี ระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่า บรรยากาศเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยไปขอใบอนุญาตเดินทางออกนอกพื้นที่ โดยติดต่อทำหนังสือ อนุญาตออกนอกพื้นที่ที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรสาคร ที่จังหวัดสมุทรสาครนี่แน่นเลยนะครับ จนเรียกว่าล้นอำเภอนะฮะส่วนใหญ่ก็มีเหตุผลครับต้องไปทำงานไปค้าขายไปธุระส่วนตัว นายอำเภอเมืองสมุทรสาคร นายณภัทรเอ็มอ่อนบอกว่าการขอหนังสือ อนุญาตออกนอกพื้นที่เบื้องต้นมีการวางมาตรการแบ่งออกเป็น 3 ส่วนก็คือ 1 ผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะครับว่ามาจากบริษัทอะไรมีใครไปบ้าง ไปส่งสินค้าที่ไหนปลายทางที่ไหนจะกลับเมื่อไหร่โดยผู้ประกอบการก็ออกหนังสือรับรองตนเองได้ 2 ข้าราชการและพนักงานประชาชน ที่ต้องไป ทำงานเป็นประจำทุกวันทางหน่วยงานต้นสังกัดสามารถออกหนังสือรับรองได้โดยจะออกคำสั่งครอบคลุมไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 64 3 ประชาชนทั่วไปที่เดินทางไปธุระเป็นครั้งคราวให้แจ้งความจำเป็นที่ต้องไปสถานที่เวลาเดินทางไปนะครับ ซึ่งในข้อ 3 นี้ทางฝ่ายปกครองเนี่ยได้มอบอำนาจให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเทศบาลอบต.สามารถออกหนังสืออนุญาตนี้ได้โดยไม่จำเป็นต้องมาที่ว่าการอำเภอเพื่อลดการแออัด แต่ว่าข้อมูลทุกอย่างนั้นต้องมีการรวบรวมส่งมาที่ว่าการอำเภอไว้เป็นหลักฐานนะครับนี่ฮะ นี่ก็ไปแออัดกันนี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังในอำเภอเมืองสมุทรสาครหน่อยครับ
สำหรับวันนี้มีประชาชนค่อนข้างตื่นตระหนกหรือตกใจนิดนึงในการกรณีที่จะออกนอกเขตจังหวัดสมุทรสาคร วันนี้จะมีพี่น้องไม่ต่ำกว่า100 คนนะครับน่าจะมากกว่าถึง200เนี่ยมาที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร เพื่อให้ทำการออกหนังสือรับรองออกนอกพื้นที่จังหวัดแบบควบคุมแบบเข้มงวดซึ่งในหน้างานนั้นเราได้แก้ไขสถานการณ์ ไปให้ทุกท่านที่เข้ามาแต่อาจจะช้าหน่อยสำหรับวันนี้ก็คือออกแบบลักษณะเขียนไปก่อนแล้วก็ให้ท่านปลัดที่เป็นพนักงานควบคุมโรคของอำเภอนั้นได้รับรองให้ออกนอกเขตพื้นที่ไป สำหรับการดำเนินการ จะมีลักษณะเช่นประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยต่อไปเราแจ้งหนังสือให้ทางอบท.ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นพนักงานควบคุมโรคนะครับในพื้นที่สมุทรสาครนั้นเป็นผู้รับรองการเดินทางให้กับบุคคลที่ออกนอกพื้นที่จังหวัดแบบเข้มงวดครั้งนี้ได้แล้วก็รวบรวมเอกสารส่งมาให้อำเภอเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกกระจายไปยังทุกพื้นที่ทุกตำบล
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวไปสังเกตการณ์ที่ถนนฝั่งขาออกจังหวัดสมุทรสาครโดยมีตำรวจร่วมกับทหารฝ่ายปกครองขนส่งจังหวัดและสาธารณสุขอำเภอตั้งจุดตรวจจุดสกัดร่วมกันนะครับเพื่อตรวจผู้ที่เดินทางออกนอกพื้นที่ โดยวันนี้เน้นไปที่ผู้ใช้ทะเบียนรถหมวดจังหวัดสมุทรสาครเป็นหลักโดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิและมีการสอบถามการเดินทางและมีการตรวจใบอนุญาตขอออกนอกพื้นที่นะครับรวมทั้งสอบถามว่ามีแอปพลิเคชันหมอชนะแล้วหรือยัง <laughs> นี่นะครับ ที่จังหวัดชลบุรีครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับเรียกว่าสีแดงเข้มนี่นะ ก็มีประชาชนเนี่ยเดินทางไปแน่นที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรีเห็นบอกไปแน่นตั้งแต่ เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ แล้วก็เช้านี้ก็ยิ่งแน่นคุณผู้ชมครับ เพื่อไปทำเรื่องใบขออนุญาตออกนอกพื้นที่ นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยประชาชนที่เดินทางไปเนี่ยก็บ่นถึงความล่าช้าเพราะว่าต้องมีการต่อคิวเนี่ยนานหลายชั่วโมงเลยนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
แถวยาวนานค่ะ
นานไหมฮะ มารอเป็นกี่ชั่วโมงแล้วครับ
ก็ตั้งแต่8 โมงอะค่ะ ประมาณ2 ชั่วโมงอะค่ะตกใจมาก
เกือบ
แถวยาวมากเลยค่ะ ให้มันสะดวกกว่านี้ค่ะ แบบให้มันรู้เรื่องกว่านี้ค่ะ เอกสารว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวกันเลยอะค่ะ แต่คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวบอกว่าการขออนุญาตเดินทางออกนอกพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีการ ออกใบอนุญาตแบบวันต่อวันหมายความว่าถ้าเกิดวันพรุ่งนี้จะเดินทางออกนอกพื้นที่ก็ต้องมาขออนุญาตใหม่อีกครั้งซึ่งก็สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก ด้านปลัดอำเภอเมืองชลบุรีนายประกาศสิทธิ์ศึกสงครามบอกว่าทางอำเภอเมืองชลบุรีตั้งโต๊ะบริการประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงขอให้ประชาชนนำบัตรประชาชนของตัวเองมาขออนุญาตทำใบขอเดินทางข้ามจังหวัดโดยต้องมีเหตุผลตามสมควรเจ้าหน้าที่จึงจะอนุญาตออกใบให้ได้นะครับ ส่วนที่จังหวัดระยองครับก็บรรยากาศไม่ต่างกันเลยนะครับที่ว่าการอำเภอเมืองระยองซึ่งเป็นสถานที่รับลงทะเบียนแจ้งการเดินทางออกนอกพื้นที่มีประชาชนมาเข้าคิวขอใบอนุญาตออกนอกพื้นที่จำนวนมากโดยในอำเภอเมืองระยองนายสุพจน์ต่ออาจหารบอกว่าทางอำเภอได้ใช้ศาลาประชาคมเป็นสถานที่ให้ประชาชนมาขอใบอนุญาต เพราะมีพื้นที่เพียงพอในการรองรับแล้วก็มีการระดมเจ้าหน้าที่มาให้บริการประชาชนนะครับ และได้ทำความเข้าใจกับประชาชนว่าขอให้มีการเดินทางเท่าที่มีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆนะครับ นี่นะครับ ขณะเดียวกันทางปลัดกระทรวงมหาดไทยนายฉัตรชัยพรหมเลิศในฐานะหัวหน้าผู้รับผิดชอบแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวกับการสั่งการและประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก็ได้มีการสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้มีการจัดตั้งจุดตรวจด่านตรวจในเส้นทางคมนาคมที่เป็นเส้นทางหลักในพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัด ในการตั้งจุดตรวจด่านตรวจ ในเส้นทางคมนาคมที่เป็นเส้นทางรองให้มอบหมายให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองท้องถิ่นบูรณาการทุกภาคส่วนตั้งจุดตรวจคัดกรองในเส้นทางสายรองตามความจำเป็นและความเหมาะสมนะครับแล้วก็ขอให้มีหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน ให้ประชาสัมพันธ์ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับ ส่วนการคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัดกรณีออกนอกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 5 จังหวัดเน้น 5 ประเด็นคือ 1. ตรวจอุณหภูมิและสังเกตอาการ 2. สอบถามเหตุผลความจำเป็นและสถานที่ปลายทางให้ชัด 3. ตรวจสอบการติดตั้งและใช้ระบบแอปพลิเคชันของหมอชนะของผู้เดินทาง 4. ตรวจสอบเอกสารรับรองความจำเป็นการปฏิบัติหน้าที่การติดต่อราชการและ 5 ให้บันทึกข้อมูลผู้เดินทางนี่นะครับ